สวัสดีค่ะทุกคน สาวๆ คนไหนที่อยู่ในสถานะผู้ใช้รถ ขับรถไปไหนมาไหนด้วยตัวเอง มาเช็คสิ่งที่ผู้หญิงขับรถยนต์ควรระวัง ให้สามารถขับรถได้อย่างปลอดภัยกันเถอะ หลายคนขับรถไปไหนมาไหนด้วยตัวเองทว่าการทำอะไรคนเดียวก็ส่งผลให้หลายๆ ครั้ง เราอาจจะลืมจุดเล็กๆ ที่ต้องระวังไป จนอาจสร้างความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุโดยไม่รู้ตัว จนนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน แล้วสิ่งที่ผู้หญิงขับรถยนต์ควรระวังมีอะไรบ้าง งั้นเราไปชมข้อแรกกันเลยค่ะ หนึ่ง ระวังรองเท้าส้นสูง บ่อยครั้งที่อุบัติเหตุเกิดจากการใส่รองเท้าส้นสูงขับรถ หรือการไม่เก็บรองเท้าส้นสูงให้เรียบร้อย จนทำให้ไหลไปขัดแป้นคันเร่งหรือแป้นเบรก ส่งผลให้เกิดอันตรายตามมา เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ก่อนจะขับรถจึงควรเก็บรองเท้าส้นสูง รวมถึงสิ่งของต่างๆ เช่นขวดน้ำกระเป๋าถือให้เรียบร้อย ไม่วางระเกะระกะจนอาจกลิ้งไปขัดแป้นเบรกหรือแป้นคันเร่งได้ และนำรองเท้าพื้นเรียบไม่มีส้น หรือรองเท้ากีฬาที่ช่วยให้สามารถขับรถได้อย่างสะดวก มาเปลี่ยนแทน ข้อที่สอง ระวังอย่าแต่งหน้าไปด้วยขับรถไปด้วย เข้าใจว่าสาวๆหลายคนอาจจะรีบเพราะตื่นสายทำให้แต่งหน้าไม่ทันจนต้องมาแต่งบนรถ แต่ถึงจะรีบอย่างไรก็อย่าแต่งหน้าไปด้วยขับรถไปด้วยเด็ดขาด เพราะนอกจากจะทำให้เสียสมาธิในการขับขี่แล้ว เครื่องแต่งหน้าบางชิ้นยังอาจสร้างอันตรายให้คุณได้อย่างไม่คาดคิด เช่น อายไลเนอร์ที่เคยมีข่าวว่าทิ่มตาคนขณะแต่งหน้าบนรถมาแล้ว ทางที่ดีจึงไม่ควรแต่งหน้าบนรถ แต่ถ้าห้ามกันไม่ได้จริงๆ ยังไงก็ต้องสวยไว้ก่อน แนะนำว่าให้จอดรถแต่งหน้าหรือแต่งเฉพาะเวลาติดไฟแดงก็ได้ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง ข้อที่สาม อย่าลืมเช็คสภาพรถเบื้องต้น การเช็คสภาพรถยนต์ ผู้หญิงขับรถทุกคนควรจะทราบเบื้องต้นไว้ และหมั่นตรวจเช็คสภาพรายการต่างๆเหล่านี้อยู่เสมอ รวมถึงสังเกตความผิดปกติของรถยนต์ หรือพบว่ามีจุดไหนไม่เหมือนเดิม ควรนำรถเข้าอู่หรือศูนย์ ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบและแก้ไขให้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเพศไหน สิ่งสำคัญที่สุดในการขับขี่คือความไม่ประมาท และมีสติในการขับรถอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังต้องเคารพกฎจราจรและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด มีมารยาทในการขับขี่และมีน้ำใจกับผู้ร่วมทางคนอื่นๆบนท้องถนนด้วย
ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ